เอลซ่าเอลซ่ากับโอลาฟ
ใช่หรอ
กับ
You sure?
แอนนา
You sure?
ใช่ ดูใกล้ๆ ไหม
ตื่นแล้วเหรอคะ อะไรอ่ะ ฮะ อันนั้นอะไรอ่ะ
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน ทำไมมาอยู่ในห้องนี้อ่ะ ทำไมมาอยู่ในบ้านออมสินได้คะ หืม
เอลซ่าเอลซ่ากับโอลาฟ
ใช่หรอ
กับแอนนา
You sure? You sure?
ใช่ ดูใกล้ๆ นี่ที่แปรงฟันนะ
รูปอะไรคะ
รูปสไปเดอร์แม
อันนี้เขาชื่อ
น
Iron Man
ไอรอนแมนอันนี้
ใช่ค่ะ Iron Man
ที่ ทูพีซ อุ้ยน่ารักน่ารัก เอาอันนั้นเอาซ่าไหม
แอนนากับเอลซ่าไหม ทำไมถึงมาอยู่ในบ้านออมสินได้อ่ะ
ให้เทน น่าสนใจลูก
หืม เหรอน้องสินถ่ายรูปเหรอ ทำไมอยู่ในบ้านน้องออมสินน่ะ ชอบไหมคะ ออมสินชอบไหมคะ
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์
อุ้ยที่แปรงฟัน
อืม
น่า รัก
น่ารัก
อุ้ยน่ารักเลย
อันนี้คือของน้องออมสินนะคะ ดีไหม ของน้องออมสินหมดเลยนะ ดีไหม ฮะ ดีไหมคะ
ดี อันนั้นเอลซ่า กับโอลาฟกับแอนนา ในเดือนไหม The snowman และใช้แบบเบา
ใช้ได้สิคะก็ของน้องออมสินหมดเลยไงคะ
เล็ก เล็กไป ถ้าน้องแปรงฟันน้องจะได้
ดีใจ
วิตามินซี
น้องเหรอ
เพราะว่าน้องกินวิตามินซี
อืม
เล็กไป น้องก็เลย แปรงฟันไง
อ๋อต้องแปรงฟันใช่ไหม
จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด ปั๊ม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  จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เขาชื่อไมค์ค่ะ
ไม่
ไมค์ อือหือ
ที่น้องเล่นไหม
อืมใช่หนูมีไมค์อยู่ ตัวหนึ่ง
เฮ้ยไม่หล่นไม่กระหล่น ไม่เป็นมอนสเตอร์ เล่นได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่แกะเป็นไหม
แกะเลยเหรอให้ไม่แกะเลยเหรอคะ
ให้มีแกะ ให้ แกะ
เดี๋ยวไม่แกะให้
บัตร ยาสีฟัน
แกะได้ไหมคะ ว้าวยาสีฟันใหม่ อุ้ยได้แปรงใหม่ด้วย
Pink Green
น่ารักไหมคะ อันนี้ของใคร มันมีใช้ได้ไหม
ของน้องสิง
มันมีใช้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เล็ก เล็กเกินไป อันใหม่อันเก่า อันใหม่อันเก่า
อืมอัน
อันใหม่ อันเก่าอันเก่าไม่ อันเก่าไม่สนุก
อ๋ออันนี้อันใหม่ใช่ไหม
อันใหม่ อันใหม่อันใหม่สนุก
รอ แล้ววันนี้ออมสินจะใช้อันนี้เลยไหม ใช้เลยไหมคะ
ใช้เลย
ใช้อันใหม่เลยเหรอ
ใช้อันใหม่แล้ว
เดี๋ยวก่อนสิไว้แปรงตอนก่อนนอนสิ <laughs> ไอเก็บก่อนเดี๋ยวหายเอาไว้แปรงคืนนี้นะ
ไม่ นอน
โอเคไหม
ออมสินอันนี้คืออะไรอะลูก
นี่คือโซเฟียแล้วก็ยูนิคอร์น
โซเฟียเหรอคะ โซเฟียและยูนิคอร์น
ก็ใส่ชุดยูนิคอร์น
อ๋อ
หรอไหนดูสิ
ใส่หมวกยูนิคอร์น
ไหนให้โชว์ให้พ่อดูหน่อย โอ้โซเฟียกับยูนิคอร์นใช่ไหมแล้วน้องสินก็เลยใส่หมวกยูนิคอร์นใช่ไหม
ใช่
อ๋อน่ารักจังเลย
นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นของขวัญนะสุดเซอร์ไพรส์จากดิสนีย์ไทยแลนด์นะคะ นี่ ผ้าปูที่นอนใหม่ ชุดทั้งเซตเลยนะ ไม่ใช่แค่ผ้าปูมีผ้านวมนี่ดูให้ดูลายใกล้ๆเห็นไหม
ไหน
ไปกุ๊ก
ใจพ่อเลยถูกใจพ่อเลย
ใจไหมออมสินอยากได้ไหมนะ
อะไรเวนเจอร์เวนเจอร์เซตนี้นี่ของเด็กเลย
สำหรับเด็กนะของทำความ ทำความสะอาดพวกฟันนะทั้งแบบแปรงสีฟันยาสีฟันแล้วก็น้ำยา
เออ
บ้วนปาก
โอ้โห
ดูแพ็กเกจน่ารักมากนี
แพ็กเกจนี่
่
ออมสินตอนนี้ออมสินกำลังแบบคลั่งไคล้เจ้าหญิงเลยนะ
ว้าวมาก
กำลังอยู่ในวัยคลั่งไคล้เจ้าหญิง
นี่ มี4แบบเลยนี่เห็นไหม
อ่า
มีเซตเจ้าหญิงแล้วก็ Frozen โซเฟียแล้วก็เซตอเวนเจอร์
อ่า
โอ้
อันนี้เป็นลาพิเซล
น่ารักมาก
ลาพันเซลนะคะออมสินออมสินออมสินมีชุดแปรงสีฟันใหม่ออมสินอยากแปรงฟันเลยไหม อยากแปรงเลยเนาะ
นี่แปรงสีฟันใหม่
โอ้สวยไหมสวยไหม ชอบไหมลูก
สวย
สวยเลย
อันนี้ก็น่ารัก
แต่ นั่น
อันนี้ก็น่ารัก
อันนี้ก็น่ารัก
อันนี้เป็นโซเฟียใช่ไหมแล้วเขาเป็นแก้วสำหรับเก็บ
โซเฟีย
เนี่ยเราเอาแปรงของเราใส่ตรงนี้
เออ อืม
แล้วก็เมื่อกี้เขาบอกว่าเราสามารถเปิดแก้วออกมาแก้วเนี้ยก็เอาไว้สำหรับบ้วนปาก
อ๋ออ๋อเป็นน้ำบ้วนปากเหรอ่
ใช นี่เป็นน้ำบ้วนปากน่ารักมากใช้เสร็จแล้วก็ปิดไว้
อ๋อ
พกพาไปไหนก็สะดวกนารักไหม
เออ่ เท่เลย
น่ารักมาก ก็อันนี้เป็นชุดเซ็ตปิกนิก นี่ไงนี่เราจะไปปิกนิกกัน
โอ้นี่ตัวอะไรเนี่ยออมสินตัวอะไร
ของมิกกี้เมาส์นะ
มิกกี้เมาส์ใช่ไหม
มิกกี้เมาส์นี่เขาเขียนว่าปิกนิกเซ็ตเป็นถังขยะมินิ
ถังขยะ
น่ารักมิกกี้เมาส์เป็นเซตมิกกี้เมาส์เห็นไหมเขาเป็นเซตมิกกี้
อ๋อ
นี่นะ
เมาส์
เซ็ตมิกกี้เมาส์เลย
สิจ๊ะ ก่อนนะ
ครบเลยอ่ะ
อันนี้ เนี่ย
อันนี้ที่ใส่
ที่ใส่แปรงสีฟันใช่
ยาสีฟันป่ะแปรงสีฟันโอเค
ตอนนี้นะคะ Walt Disney ประเทศไทยเขาก็ร่วมกับ Shopee นะจัดแคมเปญชื่อว่า Playground เอาใจสาวกคนรักดิสนีย์นะคะให้สามารถเลือกช็อปสินค้าลิขสิทธิ์แท้ๆจากดิสนีย์นะคะได้ที่ Shopee แล้วก็ Shopee Mall เลยนะซึ่งสินค้าทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะเพราะว่าสินค้าของเขาเนี่ยมีมากกว่า 4,000 รายการเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าจากดิสนีย์ พิกซ่า มาเวล หรือว่า Star Wars ค่ะไม่ว่าจะเป็นคนรักดิสนีย์สายไหนนะคะก็สามารถไปเลือกช็อปกันได้เลยนะสำหรับรายละเอียดแคมเปญนะคะก็สามารถดูได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยค่ะ วันนี้แม่โบพ่อเดี่ยวแล้วก็น้องออมสินนะคะขอตัวลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ เย
สวัสดี้ค่ะ
อย่าลืมกด subscribe ให้น้องออมสินตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> แล้วกดกระดิ่งให้น้องออมสินด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ <laughs>